สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟมินิเกมเซิร์ฟไทย อันนี้เพิ่งเปิด แต่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ ตอนนี้มีมินิเกมมินิเกมแรกมี หนึ่งวีหนึ่ง แล้วก็มีสกายวอลครับ มีสองมินิเกมตอนนี้ แต่ทีนี้จนจบ <laughs> โอ้ย มี เอฟ ซี เอฟ ซี โห อันนี้ก็เป็นสกายวอลครับ เซิร์ฟไทยนี่ลื่นมาก บอกให้ เอาเลยให้เราให้เราเข้ามา test ก่อน test test คนเล่นก็จะประมาณนี้แหละครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิด ผมกากนะ <laughs> กำผมกากฟ้าครับ อันนี้ไอ้ส่วนดาบนี้ก็เป็น kit แต่ตอนนี้ยังเขาแอดมินยังไม่ใส่มา ในอนาคตแน่นอน kit โอ้ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ของมันก็จะน่ากลัวน่ากลัวหน่อยครับ เช่นดาบเพชรอะไรเงี้ย เหมือนเซิร์ฟในคอม ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้เอาเป้าบวกมาซะด้วย <laughs> อ่า เป้าบวกอยู่ไหนวะ เราต้องใส่เดียวก่อนเลยอย่าไปหย่อนครับ มาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว <laughs> มันถึงจบ เฮ้ยอันนี้ก็จบไปแล้วส่วนสกายวอลอันนี้เป็นหนึ่งวีหนึ่งเป็นหนึ่งวีหนึ่งหนึ่งวีหนึ่งก็จะแบบประมาณแบบว่าหนึ่ง วี เอส หนึ่งอ่ะ เออนี่ เฮ้ยเดี๋ยวรอ จะเริ่มในสิบวิ เดี๋ยว ไอ พี ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วผมตรงนี้ใส่ไปแล้ว อืมเขาตียับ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  โหเสียงเกมนี่ดังมาก โอ้ตีไม่โดนเลย <laughs> ก็มาดิครับ โอ้โห น่าจะไม่รอดจังหวะนี้ แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ไอ พี ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างนะครับ ไม่ก็ดูตามนี้ครับนี่ s f t จุด d d n s จุด net หนึ่งเก้าหนึ่งสามสองครับ ไอ พี